นางเอกทศพรทองจันทร์ครับ
ดวงตะเวนบ่เคยตัวคนฟ้ากับฝนยังตั้งเขาบอกหัวใจอ้ายตั้งหากที่หลอกใส่บอกกับน้องว่า คำสัญญาจากปากอายน้องยังจำขึ้นใจ บ่มีทางเปลี่ยนไป บอกไว้กับดินกับฟ้า ขอหักพักดีกับน้อง บ่มีวันเลิกลาสิอยู่นำกันจนว่า ตะเวนสิขึ้นฟ้าทางใหม่ ฟ้าดินก็ยังเป็นคือเก่ายามเช้าตะเวนยังขึ้น เพียงสิ่งเดียวที่ไกลเคียงอื่นคือใจ ดวงตะเวนบ่เคยตัวคนฟ้ากับฝนยังตั้งเขา บอกหัวใจอ้ายตั้งหากที่หลอกหลอกน้อง บอกสิฮักน้องบ่มีคนอื่นวันคืนจนฟ้าดินสลายทุกอย่างบ่เคยเปลี่ยนไป คือใจของคน คำสัญญาจากปากอายน้องยังจำขึ้นใจ ต่อไปนี้บ่เสื้อไผ ย่านหัวใจลอย รอตะเวนมือใหม่ทุกใจให้อดให้ทน หอบน้ำตาหลังฝน ก็ลบหน้าคนหลายใจ สวัสดีค่ะ ทัศพรทองจันทร์ค่ะ เจ้าของผลงานเพลงดวงตะเวนบ่เคยตัว ฝากเนื้อฝากตัวแน่เด้อค่ะเด้อ ฟ้าดินก็ยังเป็นคือเก่า ยามเฝ้าตะเวนยังคืน เพียงสิ่งเดียวที่อ้ายเป็นลือคือใจ ดวงตะเวนบ่เคยตัวคนฟ้ากับฝนยังตั้งเขาบอกหัวใจอ้ายต่างหากที่หลอกหลอกน้อง บอกสิฮักน้องบ่มีคนอื่น วันคืนจนฟ้าดินสลาย ทุกอย่างบ่เคยเปลี่ยนไป คือใจของคน คำสัญญาจากปากอายน้องยังจำขึ้นใจ ต่อไปนี้บ่เสื้อไผ ย่านหัวใจน้อง รอตะเวนมือใหม่ ชุบใจให้อดให้ทน ขอเพียงฟ้าลังคน ซอยลบหน้าคนหลายใจ ขอเพียงฟ้าลังคน ช่วยลบหน้าคนหลาย ใจ ขอบพระคุณค่ะ สวดให้ได้แล้ว ออกค่ะ ผู้ใดสิอยู่น้ำกันสอดแจ้งขอเสียงดังๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะสิบนิ้วของทศพรน้องจันทร์ต้องขอกราบสวัสดีนะคะ พี่น้องชาวมะเกลือเก่าและกับพี่น้องบ้านไก่เลื่อนเคียงเบอร์สุขุสุขนกันแล้วกันนะคะมะเกลือได้ค่ะ มะเกลือไหม อีหลีติแม่ อย่าตัวลูกได้อ่ะทั้งมะเกลือไหมทั้งมะเกลือเก่าน้องค่ะเนาะ จำได้บ่จำกันได้บ่ ปีที่แล้วก็มานะคะ ฝากได้เด้อนะคะ พี่น้องหมอลำเสียงกังวานเป็นหมอลำขนาดกลางนะคะ พี่น้องอย่าสิเอาไปเปรียบเทียบกับหมอลำขนาดใหญ่ของเพื่อนนะคะ อันนี้ห้องเป็นขนาดกลางนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สองที่มีโอกาสได้มารับใส่พี่รับใส่น้องข้างมะเขือเก่านะคะ ดีใจหลายหลายน้องพี่น้องจำกันได้บ่เนาะเจ้าของผลงานเพลงตะเวนบอกเคยตัว คิดฮอดผู้ลังคน แล้วก็ล่าสุดเลยนอนกอดขอนไม้ จ้า ค่ะ นอนกอดขอนไม้นะคะทศพรทองจันทร์รองครูกับคุณจิมมี่สิทธิพลนะคะ เป็นศิลปินดังกระทั่งสปปลาวหลายๆคนก็เคยได้ฟังแล้วนะคะ เป็น new version นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้มีผลงานเพลงใหม่ให้พี่น้องได้ฟังแน่นอนนะคะก่อนสิไปนามาหลังพี่น้องคะขออนุญาตฝากนะคะ ฝากก่อนล่ำ ฝากก่อนล่ำอีกจังหนึ่งก่อนล่ำกันแล้วกันนะคะ จากปลายปากกาอาจารย์คำเกินท่องจันทร์คิดฮอดผู้ลังคนนะคะ และก็เตยมวลมวลอีกจักสามสี่ก่อนล่ำนะคะก่อนสิพอๆกับศิลปินท่านต่อไป คิดฮอดผู้ สวัสดีค่ะ เต้นเป็นบ่ค่ะเต้นเป็นบ่ You wanna dancing พูดอะ You wanna dancing มาสั่น อยากเอาฝรั่งน้ำเพลิน และยังไกลกัน มากะสันหานน คิดฮอดผัวลังคนป่านนี้อยู่ใจน้อง แม่นอายหัวบ่นอนสาวนั้นคิดฮอดเจ้าได้นอนเอาห่วงหา เสียงนี้ขอฝากลมฝากฟ้า บอกว่าคิดถึงหลาย นอนเดียวได้หรือมีแฟน เกี่ยวแขนและน้อง ดีเจก็ทั้งสีคิวมากกว่าน้องมือนี่เนาะ อาคิดฮอดผู้ลังคนค่ะก่อนล่ำมวลจากไปประกาศอาจารย์คำเกิงท้องจันทร์ ลูกศิษย์ผู้หลามคนสุดท้ายค่ะ ฝากถึงคนที่รู้ใจ มีเสียงใครพี่คงจำมัน คนที่เคยคุยกัน ถูกสำคัญตอนที่อยู่บ้านนา ที่เป็นคนรักคนแรกมันจึงไม่แปลกตอนที่พี่อำลาหรือจะไปไกลแสนมีแฟนใหม่ของเรื่องราเพราะพี่อยู่ไกลสายตาไม่อาจรู้ว่าเป็นอยู่อย่างไร ท่านไปใดไปใดละไปดีมีมังรับความบางครั้งว่าดังขึ้นว่าลายผู้ว่าอายว่าหินปูนระวังการอยู่นั่งแต่เพียงโตของเขาแต่ใจไม่น้ำเจ้าบางวันเสาร์นั่งเป็นน้องงอคิดฮอดบ่สร้างบ่สร้างโทษมองหาว่าตอนนี้เยอะใจ หรือมีใครออดอ้อนใจให้พี่ลองบอกมาเลยตามตรงจะได้ไม่น้ำตา คนที่รักยิ่งจริงใจให้ตนหรือผู้ลาคนปล่อยเขาให้ทางคืน มองหาใครดูจากหน้าตา ไม่ มีระยะทางใจไม่ได้คนอื่นคอยผู้หลังคนคิดหอดน้องทุกคืนใจจนเกินอยากให้ลืมมันกลับจับมือ ในคำสัญญากันไปในคำสัญญากันไปยังไงลืมแล้วบอกพี่ซื้อเสียงจงมีแต่น้องบอกว่าได้ว่าอย่างผู้อื่นตั้งบังได้บอลก็สามเปอร์เซ็นต์ให้น้องเห็นกันมีบุญล้นขอผู้หลังคน เป็นใจ ด้วย ขอบพระคุณนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยให้มายี่สิบบาท ให้กลับขึ้นไปยี่สิบล้านเด้อผู้บ่าวฝรั่งเด้อ อ่ะสิพ่อไปแข่งเรือบ้านหนองหอยบ้านนี้ไป อ่ะ เฮ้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  อาจ้างผู้บ่าวจ้างผู้บ่าว อ่ะยับออกมาค่ะยับออกมาหน้าเวทีเด้อหมอลำทำการแสดงละเด้อ ฟอนอ่อนๆค่ะฟอนอ่อนๆ น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พาน้องไพรมาไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยงานแข่งเรือบ้านน้องหอยน้าเชียร์ทุกคนคนคอยพี่พายอย่างอายเถิดนา แข่งเรือลำชีวันลายยังมองฝีพายทุกๆลำแน่ มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาเด็กฟังแต่น้องไม่กล้าจะไปหาเสียที่ เป็นกำลังใจให้ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมาเงินหากไอ้แพ้ไปลงแง่แง่เชียร์ อยากสบตาน้องไอ้ขอมองเพลินๆอยากสบตาน้องไอ้ขอมองเพลินๆดูกันเดินเดินดูนานๆค่อยมองกัน ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะให้รวยๆเด้อ เมื่อแข่งเรือน้องอดกลั้น ทั้งอดกลั้นมันเก่งหลายไอเมื่อยเป็นเมื่อยมักโหดมักโมพอมาฝากผู้ชายเชียร์จนหอบังไม้ลงที่ไพ่อย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อน้องที่ไพ่อย่าแพ้เด้อ ไออยากเพลออยากเพลอจะเข้าแข่งขัน ไออยากเพลออยากเพลอจะเข้าแข่งขันรำแรงกันมันทุกคนต้องเอาตัวใจ พุทธ วุฒจังวุฒจังวุฒอ่ะวุฒจังวุฒจังวุฒจังวุฒ กันใจละกาฟันกันแข้งกันใจละกาฟันกันแข้งอย่าพลาดเอาหินละพี่หวังดีขอเตือนแด่อายขอพายแดกละภัยใดสั่งไม่ให้เป็นเรื่องของพี่ที่สั่งสีให้เป็นเรื่องคนอื่นหักใต้ทำพื้นแผ่นดินกว้างแผ่นดินกว้าง ละนะ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว หน้าเวทีมาจังไหนหน้าเวทีมาจังไหน ศิลปินนักร้องเขามาหลายคนนะคะพี่น้อง อีกสักหนึ่งก่อนลำมวนๆกันแล้วกัน